แคนาดามาถึงไทยแลนด์ สองหมื่นห้าพัน ไมล์ ใช้เวลาบินสิบแปด สิบเก้าชั่วโมง เสียงก็ดังมาจากแคนาดามาถึงวัดธรรมมงคล ทำไมถึงมีเสียง เพราะว่ามีกำลัง เพราะอะไรจึงมีกำลังเพราะมีเชื้อเพลิง เพราะอะไรจึงมีเชื้อเพลิง เพราะมีวัตถุดิบ โยมก็มาเติมเชื้อเพลิงให้ มีอาหาร มีผลไม้ ต่างๆแล้วแต่จะจัดสรรมา มาเติมเชื้อเพลิงให้หลวงพ่อ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็ต้องเติมเชื้อเพลิง ให้ท่านทั้งหลาย เชื้อเพลิงนั้นน่ะ ถ้าไม่มี รถก็วิ่งไม่ได้เรือบินก็บินไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเชื้อเพลิง และถ้าหากว่าไม่มีเชื้อเพลิง มนุษย์ก็เดินไม่ได้ไม่มีกำลังหมดแรง นี่ก็เรียกว่าเชื้อเพลิง เรามี ความร้อนในร่างกายของเรานี่สามสิบสองเซลเซียส ตลอดเวลาจะมี ความร้อนในร่างกายสามสิบสองเซลเซียส สามสิบสองเซลเซียสนี่มันลดไม่ได้ ต้องเติมเชื้อเพลิงไว้ตลอด ถ้าไม่เติมเชื้อเพลิงเมื่อไหร่ ตาก็จะโบลงไป เนื้อหนังก็จะเหี่ยวลงไป แล้วก็ ในที่สุดก็จะตายลงไปเพราะอะไรเพราะว่า ไม่มีเชื้อเพลิง <coughs> ขาดเชื้อเพลิงไป ทีนี้เรามีกันทุกวัน เติมกันทุกวัน เช้า breakfast กลางวัน lunch ตอนเย็น dinner breakfast lunch dinner หมายความว่าเช้ากลางวันเย็นเติมเชื้อเพลิงไม่หยุด หยุดเมื่อไรก็แย่ แต่ว่าไม่หยุด เราก็เติมกันเรียกว่าเติมเชื้อเพลิง <coughs> หลวงพ่อมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ก็โดนเติมเชื้อเพลิงมาบนเครื่องบิน เขาก็ถวายอาหาร พิเศษ บนเครื่องบิน เขาก็เติมเชื้อเพลิงให้หลวงพ่อ แล้วก็เครื่องบินที่หลวงพ่อบินมาเขาก็เติมเชื้อเพลิงมาเต็ม ตั้งแต่ประเทศแคนาดาผ่านเกาหลีมาประเทศไทย <coughs> เขาก็กะว่าน้ำมันต้องพอถ้าน้ำมันไม่พอก็ตกลงมากลางอากาศ ไม่ได้ ต้องพอน้ำมันเชื้อเพลิงต้องพอ ทุกอย่างต้องเออต้องใช้อาศัยเชื้อเพลิง เพราะฉะนั้น เชื้อเพลิงจึงมีความสำคัญสำคัญอย่างไรสำคัญ ในการที่เราจะทำการสื่อสาร ต่างๆก็ต้องใช้เชื้อเพลิงก็เรียกว่าไฟฟ้า ใช้เชื้อเพลิงทั้งนั้น จะเป็นโทรทัศน์จะเป็นวิทยุ จะเป็นโทรศัพท์ จะเป็นคอมพิวเตอร์ จะเป็นรถยนต์จะเป็นรถไฟ จะเป็นเรือบินจะเป็นจรวด จะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าทิ้งเชื้อเพลิงเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าหมดแรงทุกอย่างไปไม่ได้ ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องจิตใจ <coughs> พวกเราก็ต้องเติมเชื้อเพลิง ถ้าไม่เติมเชื้อเพลิงเมื่อไร เราจะ ทางด้านจิตใจก็จะอยู่ไม่ได้ ทุรนทุราย เกิดความ เกิดความทุรนทุรายเนี่ย <coughs> จะรู้ได้ยังไงว่าทุรนทุรายมันมีความทุกข์แค่ไหน ความทุกข์ ที่เกิดการทุรนทุรายเนี่ย วันเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ย <coughs> เหมือนกันกับร้อยปี ว่าไปอย่างนั้น วันหนึ่งเดือนหนึ่งเหมือนกับร้อยปี ทำไม เพราะว่าเดือดร้อน ไม่มีเชื้อเพลิงเติมคือไม่มีพลังจิตขาดพลังจิต คนเข้าคุกเข้าตาราง อยู่จำกัดสถานที่ก็นับวัน วันไหนจะปลดวันไหนจะปล่อย <coughs> วันไหนจะปลดจะปล่อย ก็ไม่รู้จะปลดจะปล่อยแม้กระทั่งจะเป็นอาทิตย์เดียวมันก็เท่ากับเป็นปี อย่างนี้เป็นต้น นั่นคือคือการขาด การขาดพลังจิตพลังจิตนั้นเปรียบด้วยเชื้อเพลิง เพราะฉะนั้น เวลาที่เรา <coughs> มาทำสมาธิกันเนี่ยคิดว่า เราทำเล่นๆหรือว่าทำสมาธิ ทำไปอย่างนั้นแล้วเขาทำเราก็ทำไปอย่างนั้นละ มันไม่ใช่ เชื้อมันเป็นเรื่องการเติมเชื้อเพลิง ให้พลังใจให้กำลังใจแก่ตัวของคนคนเราเนี่ย กำลังใจต้องถือว่ามีความสำคัญ เขาบอกว่าโอ้ตาเหลืองแล้วเป็นมะเร็ง ยังไม่ทันได้ เอ่อยังไม่ทันได้เป็นอะไรมากหรอกพอเขาว่าตาเหลืองแล้วเป็นมะเร็งแล้ว ใจก็ฝ่อแล้วทีนี้พอใจฝ่อแล้ว แทนที่จะมะเร็งมันจะหายมันเลยเติมมะเร็งเข้าไปอีก แทนที่จะอยู่ได้สักเก้าปีสิบปีเลยอยู่ได้อีกเดือนเดียวก็ตายจ้อย อย่างนี้เขาเรียกว่าหมดกำลังใจ อย่างที่เวลาที่ เราเดินไปในป่าเนี่ย เราเดินคนเดียว หมายความว่าเราเดินคนเดียวเนี่ย เปรียบเทียบไม่ต้องเปรียบเทียบมากละเปรียบเทียบขึ้นดอยอินทนนท์ก็แล้วกัน เราเดินคนเดียวเป็นไงโอ้ยเสียวหน้าเสียวหลัง ไม่ไหวเดินไม่ไม่ไหวแน่ เพราะอะไรเพราะมันเสียว ตัวทั้งอะไรสารพัด แต่พอเวลาเดินไปร้อยคนเป็นไง ไม่มีเสียวเลยเพราะอะไรเพราะกำลังใจ เขาเรียกว่ากำลังใจมันจอยกันมัน สัมพันธ์กัน มันมีกำลังใจของคนเราเนี่ยสำคัญ ไปคนเดียวแต่พอไปสองคนนะไม่ต้องถึงร้อยหรอกเราไปคนเดียวแล้วก็พอมีเพื่อนมาอีกคนหนึ่ง มันก็อุ่นขึ้นอีกเยอะ แล้วเพื่อนอีกสองคนสามคนมันก็อุ่นขึ้นทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าพลังใจ นี่พลังใจมันเป็นอย่างนั้น การเรียนหนังสือ ถ้าหากว่าขาดพลังใจแล้ว ก็ไม่อยากเรียนแล้ว มืออ่อนตีนอ่อน ไม่มีกำลังใจมีคนมาด่ามาว่ามาพูด มาพูดอะไรเสียดสีต่างๆก็เสียกำลังใจก็เรียกว่าเสียกำลังใจ ไม่ไปแล้วโรงเรียนไม่ไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นไม่ไปมันก็ไม่ได้ความรู้ เเพราะว่าขาดกำลังใจ เพราะนั้นเวลาที่เราพากัน มาทำสมาธินี่ จึงมีความหมายเขาเรียกว่าทำทุกครั้ง ทุกครั้งของการทำสมาธิมันจะเกิดความหมายขึ้นมาทันทีในชีวิตของเราเนี่ย ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ทำสมาธินี่เรายังไม่รู้ แต่ถ้าหากว่าเราทำสมาธิขึ้นมาพับเนี่ยเราจะรู้ว่าสมาธิเนี่ย มันมีความหมายแค่ไหนสำหรับชีวิต มีความหมายมาก เหมือนกันกับเรามาเรียนอย่างนี้แต่ก่อน เรามาเรียนเนี่ยเราอ่านหนังสือไม่ออก เอ่อเราไม่รู้เรื่องอะไร แต่พอเวลาเรามาเรียนแล้วอะไรเกิดขึ้นมันมีความหมาย การเดินไปโรงเรียนทุกวันทุกวันเนี่ยความหมายเกิดขึ้นแล้ว วันหนึ่งสองวันเดือนหนึ่งสองเดือนปีหนึ่งสองปีหลายปีเข้า มันก็เกิดความหมายขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าเราได้ประถมหนึ่งเราได้ประถมสองเราได้ประถมสาม เราได้มัธยมเราได้ปริญญาอะไรก็สุดแล้วแต่ นั่นก็คือการเดินคือการเดินไป โรงเรียนเดินลงไปมหาวิทยาลัย ทั้งนี้ ก็เพื่อที่จะ ทำให้ตัวของเราคนเราเนี่ยมันเกิดความหมายขึ้นมา เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่า ทำสมาธิเนี่ยเขาทำเราทำ แต่แท้ที่จริงนะมันเป็นเรื่องของมีความหมาย มีความหมายที่ว่าพลังจิตที่เราทำสมาธิแต่ละครั้งนั้น มันจะฝังสนิทติดอยู่ในตัวของเราตลอด ไม่ใช่ว่าเราทำแล้ว วันนี้แล้วก็หายไปแล้วพรุ่งนี้ทำใหม่ เราทำวันนี้พรุ่งนี้วันนี้หายไปแล้วพรุ่งนี้ทำใหม่ไม่ใช่ พลังจิตมันจะนอนเนื่อง มันเหมือนกันกับความรู้ของเราอย่างเงี้ยเราไปโรงเรียนปีนี้ก็มีความหมายปีสองก็มีความหมายปีสามก็มีความหมายปีสี่ก็มีความหมาย มีความหมายยังไงความรู้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเราเห็นมันไหม เราก็ไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ในสมองของเรามันอยู่ในใจของเราเนี่ย ทำสมาธิก็เหมือนกัน เราเห็นไหมพลังจิตเห็นหรือเปล่าไม่เห็นแต่ว่ามันมีความหมายพลังจิตมันมีความหมายอย่างโทรทัศน์วิทยุ โทรทัศน์ที่เขาถ่าย กระจายเสียงหรือว่าออกภาพข่าวอะไรต่างๆออกมาอย่างเนี้ย มันมาในอากาศอากาศเนี่ยที่เรามองเห็นมองในอากาศเนี่ยเรามองไม่เห็น แต่เวลาเราเอาจอมาตั้งแล้วทำไมมันถึงมีทั้งภาพทั้งเสียงมาได้ยังไง มันมาทางอากาศเรามองไม่เห็น นะเพราะฉะนั้นในอากาศเนี่ยมันถึงมีความหมาย ข้อสำคัญที่สุดก็คือ เรามี เครื่องรับที่ถูกต้อง มี ระบบของการรับที่ถูกต้อง แล้วมันก็จะเกิดภาพเกิดเสียงขึ้นมา มันมีความหมายพลังจิตก็เช่นเดียวกันพลังจิตมันจะมีความหมายในตัวของเราเนี่ยอย่างเอ่ออย่างมากแต่การที่มีความหมายเนี่ย ในเรื่องของพลังจิตเนี่ย เอ่อเราก็จะไปรู้ได้ว่า เมื่อเราเกิดวิกฤตการณ์อะไรเกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเนี่ย มันเราอาจจะต้องแก้ไข สมาธิเป็นเครื่องที่จะช่วยแก้ไขในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะอะไรเพราะว่าเราได้สร้างพลังจิตเอาไว้แล้วเมื่อเราสร้างพลังจิตเอาไว้แล้วเนี่ยพลังจิตมันคอย เขาเรียกว่าคอยที่จะให้ผลแก่เรา เรียกว่า เหมือนกันก็เราเอาเงินฝากที่ธนาคารน่ะ เงินในธนาคารเนี่ยมันจะคอยให้ผลแก่เราเราจะฝากร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่ง หลายสิบล้านหลายร้อยล้าน อะไรก็ฝากเอาไว้เมื่อเมื่อฝากเอาไว้แล้ว เงินในธนาคารเนี่ยมันมีความหมาย มีความหมายที่ว่าเราจะใช้มันเมื่อไหร่ เราเรามีโอกาสแต่ถ้าเราไม่มีเงินในธนาคารเราจะไปใช้อะไร ก็ใช้ไม่ได้ เหมือนกันก็เราสร้างพลังจิตของเราเหมือนกันเราทำสมาธิสร้างพลังจิตเนี่ย เมื่อเราสร้างพลังจิตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเก็บเอาไว้ เอ่อพอเก็บเอาไว้แล้วมันจะมีเครื่องเอ่อมันจะเอ่อเป็นเป็นเอ่อเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนมันจะเป็นอัตโนมัติ มันจะเป็นอัตโนมัติ อย่างเราเรียนหนังสือเนี่ยมันก็เป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติเราเรียนไปทุกวันทุกวันความรู้มันก็เพิ่มมาในตัวของเราเนี่ยเป็นอัตโนมัติ พลังจิตก็เหมือนกันเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติ อัตโนมัติเนี่ยมันอัตโนมัติไปจนกระทั่งถึงวันเราตาย มันก็จะต้องเป็นอัตโนมัติที่จะไปช่วยเราตั้งแต่วันที่เรา มีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้จนกระทั่งถึงวันเราจะต้องตายเนี่ยเมื่อ พลังจิตมันก็จะต้องเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นในการที่เราจะตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันจึงต้องมีความรอบคอบ ความรอบคอบจะต้องเกิดขึ้นมาได้จากพลังจิตพลังจิตนี่ถ้าหากว่ามันมีเพียงพอเนี่ยความรอบคอบมันจะเกิดขึ้น การตัดสินใจนี่ถ้าหากว่าตัดสินใจ พลาด พลาดไปเนี่ย เราจะมีความทุกข์ตลอดชีวิตแต่ถ้าหากว่าเราตัดสินใจถูกเนี่ยเราจะมีความสุขตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งแต่การที่จะตัดสินใจได้ถูกต้องนั้นต้องอาศัยพลังจิต อย่างนี้เป็นต้น เอา อย่างนั้นก็จะเล่าถึงเรื่อง เรื่องหนึ่งให้ฟัง มันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งในทวีปเอเชียนี่ หลวงพ่ออยู่ทวีปอเมริกา แต่เวลานี้มาอยู่ทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียนี่มีประเทศประเทศหนึ่งมีพลเมืองเป็นพันล้าน แล้วก็ประเทศนั้นก็ ปลูกข้าว เป็นเป็นหลัก หมายความว่ากินรับประทานข้าวกัน ก็ปลูกข้าว ในการที่ปลูกข้าวลงไปเนี่ย มันจะมีภัยอันนึงเกิดขึ้นในเวลาที่ข้าวมันสุกมันจะสุก มันก็จะมีไอ้นกกระจาบ นกกระจาบเนี่ยมันจะมากินข้าว เออมันจะมากินข้าวแล้วนกกระจาบเนี่ยเป็นหลายร้อยหลายพันล้านตัว มันมากินข้าวชาวบ้าน เขาคำนวณกันแล้วว่าไอ้นกกระจาบที่มันมากินข้าวเนี่ย เออมันจะเลี้ยงคนได้ประมาณไม่กว่ากว่าสิบล้านคน แต่ว่านกกระจาบเอาไปกินเสีย คณะรัฐบาลของรัฐบาลนั้นก็ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อประชุมคณะรัฐมนตรีต่างคนก็ต่างจะลงมติออกความเห็นว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร จะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดี ก็ตกลงในที่ประชุมก็ตกลงบอกว่าฆ่านกกระจาบให้หมด คณะรัฐมนตรีตกลงยอมตกลงด้วย ก็ให้ให้ให้ ตัวละห้า หมายความว่าตัวละห้ารูปีหรือว่าตัวละห้าบาทอะไรก็ว่าแล้วแต่ ตัวละห้าบาทค่าเอามาให้ประชาชนน่ะ มันยากจนอยู่แล้วพอ รัฐบาลบอกอย่างนั้นก็ฆ่านกกระจาบไปให้รัฐบาลกัน ไม่ถึงสองเดือนนกกระจาบเกลี้ยงเลยสองร้อยล้านร้อยล้านหรือสองร้อยล้านเกลี้ยง ประชาชนก็ ปลูกข้าวเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิม แต่ทีนี้เมื่อปลูกข้าวเหมือนเดิมแล้วเนี่ย ผลิตผลที่เกิดขึ้นจากข้าว มันกลับไม่ได้ตามความต้องการ ไอ้การตัดสินใจนั่นน่ะมันไม่ได้ตามความต้องการ ปลูกข้าวขึ้นมา ข้าวไม่กล้าข้าวขึ้นไม่ได้เพราะหนอนมันกิน อ่าหนอนมันกินหมด หนอนมากินต้นข้าวแล้วมันก็ไม่ไม่ออกรวงยิ่งยิ่งแย่ไปกว่าเก่า แต่ก่อนยังดีกว่า ทีนี้ เพราะอะไรเพราะว่าไอ้นกกระจาบเนี่ยมันมากินหนอน นะเรื่องมัน แต่ก่อนมันนกกระจาบมันมากินหนอนนกกระจาบมันต้องเป็น ร้อยล้านพันหลายร้อยล้านตัวอย่างนี้ มันก็มากินหนอนเกลี้ยง มันก็ยังมีข้าวให้ประชาชนรับประทานแต่พอฆ่านกกระจาบปั๊บ ประชาชนอดเลยเพราะว่าหนอนมากินข้าวหมด นี่คือการตัดสินใจ การตัดสินใจนี่ถ้ามันผิดพลาดลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่ามีโทษเฉพาะตัวเท่านั้นยังจะมีโทษ ไปถึงคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้น การ